สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับรถตู้พาบัณฑิตรับปริญญา ชนยับเก๋งนักศึกษาหนุ่มดับสยองนะครับเจ็บนับสิบ ตุ๊กตา-ช่อดอกไม้เกลื่อนนะครับ เมื่อเวลา ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ น วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ห้าแปด ศูนย์รับแจ้งเหตุงานรับปริญญามราชภัฏสกลนคร ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถตู้กับรถเก๋งบริเวณใกล้สี่แยก ส้มโฮงถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนครสกลนครนะครับ ใกล้ทางเลี้ยวเข้าแยกประตูหกมราชภัฏสกลนคร มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากและมีผู้ถูกอัดก๊อปปี้ติดกับรถเก๋งหนึ่งรายนะครับเจ้าหน้าที่จึงรุดไปที่เกิดเหตุพบรถเก๋งไม่ทราบยี่ห้อทะเบียนกไก่ขไข่หนึ่งสองหนึ่งสองสกลนครสภาพถูกชนหน้ายุบอยู่กลางถนนมีผู้ติดอยู่ด้าน คนขับเป็นชายนะครับคาดว่าจะเสียชีวิตจึงใช้เครื่องตัดถ่าง ทราบชื่อตามบัตรประชาชนคือนายพีระเมศ พิมพิษนะครับอยู่ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนครและเป็นนักศึกษาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับมราชมงคลอีสานสกลนคร ใกล้กับ ใกล้การพบรถตู้โตโยต้าทะเบียน นหนูขอไข่เก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดยโสธรนะครับถูกชนด้านหน้ายุบจอดริมถนน ภายในรถมีตุ๊กตาและช่อดอกไม้ตกเกลื่อนจำนวนหนึ่งนะครับพบผู้บาดเจ็บกว่าสิบรายถูกนำส่งโรงพยาบาลสกลนครนะครับ สำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับเกิดจากความไม่ชินเส้นทาง ประกอบกับเป็นทางลาดที่จะเข้าทางแยกไฟแดงนะครับและคาดว่ารถตู้ที่วิ่งมาจากทางบายพาสเลี่ยงเมือง จะนำผู้สำเร็จการศึกษาเลี้ยวเข้าไปทางประตูหกมราชภัฏสกลนครนะครับจึงได้ชนเข้ากับรถเก๋งคันดังกล่าวเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ สำหรับผู้ที่นั่งมาในรถตู้ จำนวน สิบสาม รายนะครับ และได้รับบาดเจ็บคนละเล็กละน้อยครับส่วนบัณฑิตที่มารับพระราชทานปริญญาบัตรทราบชื่อคือนายสมพรเพ็งศรีอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นนักศึกษาเอกสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์มราชภัฏร้อยเอ็ด นั่งอยู่เบาะหลังสุด บริเวณตรงกลางได้รับบาดเจ็บที่ขาและเข่าทั้งสองข้างส่วนคนขับรถตู้คือนาย ลุนเพ็งศรีอายุ ห้าสิบหก ปีอยู่ตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนคนเจ็บที่เหลือคือ บรรดาญาติๆของว่าที่บัณฑิตนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปี สองห้าห้าแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หก วัน สิบสอง รอบ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ พฤศจิกายน ห้าแปด และ สิบสอง ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน ห้าแปด โดยวันนี้เป็นรอบของมราชภัฏนครราชสีมานะครับและมราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ